มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์นาดูอูฮูเร็วเร็วไปกันหน่อย ไปทำงานกันหน่อยยูฮูยูฮู ฉันเป็นมดขยัน ฉันเป็นมดขยัน มดทำงานอูฮูอูฮูงานเราไม่เคยหวั่นทำงานกันสนุกยูฮูยูฮูยู
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราพบกันในชั่วโมงภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วกันแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้ครูจะนำนักเรียนมาฟัง และสังเกตการอ่านเสริมเรื่อง มดดำ มดแดง และการอ่านเพิ่มเติมความหมายของคำในบทที่1นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังและสังเกตการอ่าน เรื่องมดดำ มดแดง และความหมายของคำแล้วนะคะ นักเรียนก็มาทำแบบฝึกทักษะภาษาหน้าที่ 3 ถึงหน้าที่ 4 นะคะ เราค่อยมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อ่านเสริม มดดำ มดแดง มดดำ มีสีดำ เป็นมันตลอดทั้งตัว ลำตัวยาวประมาณ 5-6 มิลลิเมตร ทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยเฉพาะตามซอกของต้นไม้ ใบไม้ และผลไม้ต่างๆ เมื่อมันถูกจับต้องจะส่งกลิ่นเหม็นฉุนออกมาป้องกันตัว มดแดงมีสีส้มหรือสีน้ำตาลปนแดงตลอดทั้งตัว รวมทั้งหนวดและขา ตาเล็ก สีน้ำตาลแก่ ลำตัวยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ทำรังอยู่ตามกิ่งไม้ โดยใช้ใบไม้มาห่อกันเข้า เวลาถูกรบกวน จะป้องกันตัวโดยปล่อยกรดออกมาแล้วกัด ทำให้เกิดอาการคัน แสบร้อน มดเอ๋ยมดน้อย กะจ้อยร่อยน่ารักเป็นหนักหนา รวมกำลังประสานงานไม่พูดจา พอเจอหน้าหยุดชะงักทักทายพลัน สามัคคีรวมใจไม่ย่นย่อ มีวินัยใจคอล้วนแข็งขัน ใครบังอาจมุ่งร้ายทำลายมัน ต่างรู้กันสู้ยิบตาพร้อมหน้าเอ่ย อ่านเพิ่มเติมความหมาย เราจะเห็นมีอยู่3รูปนะครับ รูปแรกคือนักมายากลนะครับนักมายากลก็คือผู้ที่เล่นกลให้เราดูนั่นเองนะครับจากในรูปนักมายากลจะเสกนกออกมาจากผ้านั่นเองนะครับ ภาพที่2นะครับเป็นภาพเด็กกำลังปฏิเสธของจากผู้ใหญ่อยู่นะครับฉะนั้นคำนี้ก็คือคำว่าปฏิเสธนะครับ ภาพที่3เป็นภาพมารยาทนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงมารยาทที่ดีของเด็กคนหนึ่งที่ผู้ใหญ่ให้ของแล้วมีการยกมือไหว้ขอบคุณนะครับคำนี้อ่านว่ามารยาทนะครับมาดูกันอีกครั้งนะครับ3คำนี้ก็คือคำว่านักมายากล ปฏิเสธ และก็มารยาทครับ มาดูคำศัพท์นะครับ ดูตามครูนะครับคำแรกคือคำว่ากติกานะครับกติกาคือข้อตกลงหรือข้อบังคับนะครับกะจ้อยร่อยนะครับ แปลว่าเล็กนิดเล็กๆนะครับ คำต่อไปกระตือรือร้นนะครับแปลว่ารีบเร่งมีใจฝักใฝ่ คำว่ากรูนะครับเป็นอาการที่ไปพร้อมๆกันโดยเร็วนะครับเช่นวิ่งกรูเข้าใส่ฝ่ายตรงข้าม จอกแจ๊ก ก็คือเสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูดกันจนฟังไม่ได้ศัพท์ คำต่อไปนะครับฉันเพล ก็คือกินอาหารกลางวันนะครับใช้สำหรับพระสงฆ์นะครับ คำต่อไป ชะงัก ก็คืออาการหยุดทันทีในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นะครับ คำต่อไปนะครับนักมายากลนะครับก็คือนักเล่นกลนั่นเองนะครับ คำต่อไปนะครับปฏิบัติการก็คือการทำงานตามหน้าที่นะครับคำต่อไปครับปฏิเสธ นะครับก็คือไม่รับไม่ยอมรับนะครับ มาดูหน้าต่อไปนะครับ มารยาท นะครับ ก็คือกริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะ คำต่อไปครับล้มขมำนะครับก็คือการล้มพุ่งถลาไปเพราะสะดุดนะครับวิธีการนะครับวิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน คำต่อไปนะครับวินัย ก็คือระเบียบแบบแผนข้อบังคับและก็ข้อปฏิบัตินะครับ คำต่อไปสมาชิก ผู้ที่มีสิทธิ์และมีส่วนร่วมในกลุ่มเดียวกันนะครับคำต่อไปสรุป ย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องเป็นประเด็นประเด็นไปเช่นสรุปข้อตกลง คำต่อไปนะครับสามัคคีครับก็คือความพร้อมเพรียงนะครับ คำต่อไปนะครับ สายลับก็คือผู้ที่เข้าไปสืบความลับนะครับ สำเร็จ เสร็จ ถึงบรรลุนะครับ และคำสุดท้ายนะครับสู้ยิบตานะครับก็คือสู้จนถึงที่สุดสู้